อี พี สอง กดติดตามกดไลค์เพื่อสงสารหมา เจ้านายไม่อยู่คงต้องอยู่บ้านหลักนี้สินะ ทนไม่ไหวละ ข้าหิวเนื้อเหลือเกิน เตรียมตัวตายชะ Help me!
อย่าทำผมเลย
มากับข้าสิไม่ทำไรนายหรอก ขี่หลังมา ถึงแล้วนะ
หือหือ แกกไม่รอดแน่เจ้าหมา อยากให้ทำตอนที่สามคอนเมนต์เลย
ร้านที่ช็อปมีไก่ไซบอร์ด รับทำคลาส และเพชร หนึ่งพัน ด้วยนะ